แล้วแม็กซ์เธอคิดว่าเธอได้พลังวิเศษนี้มายังไงนะ เอาจริงๆฉันก็ไม่รู้ ชีวิตมันก็คงแปลกแหละมั้ง รู้ไหมอะไรเปลี่ยน ผมกลับมายังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าบวก กราบสวัสดีวันวานอันแสนยาวนานสี่เดือนที่กว่าเรานั่นจะได้เจอกันนะครับผมนานซะเหลือเกินเลยนะครับผม และในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันแล้วนะ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องลุงป้าน้าอาลูกหลานเหลโหลแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ CHILLOUT เล่า comic ไปทั่วนะ แล้ววันนี้ผมก็ภูมิใจอย่างยิ่งที่จะมาเล่า comic ให้ฟังฟังฟังนะ แล้ว comic เรื่องนั้นก็มีชื่อเรื่องว่า Life is Strange หรือชีวิตนี้มันช่างแปลกแปลกซะเหลือเกินนะครับผม ใน issue ที่ สิบเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่ง ดอกจัน หรือจะ Homecoming แบบ Spider-Man Peter Parker หรือจะเป็น Prequel หรือ Sequel ของ Life is Strange Two Colors นะครับผม ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะ ส่วนผมจะเรียก อี พี สิบเจ็ด เลยนะครับผม มันจะได้ต่อเนื่องกันนะ จะได้ไม่งงงวยนั่นแหละ เอาจริงๆนะ แล้วก็ขออภัยเบื้องต้นด้วยนะครับผม ถ้ามีการแปลผิดพลาดประการใด หรือใช้คำศัพท์ทางการวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจผิด เออ ก็ภาษาใน Life is Strange นั่นแหละ หรือที่ไอ้แย่แย่จริงๆก็คำหยาบนะครับผม ส่วนใหญ่ก็โคอี้นะ เชื่อเลยเนี่ยแม็กซ์ เรื่องของกูไหมล่ะแม็กซ์ แล้วก็ขอให้เด็กอายุ สิบห้า ปี เออ ต่ำกว่านั้นก็ได้นั่นแหละ ไปจูงแขนคุณพ่อคุณแม่มานั่งชมนั่งดูด้วยนะครับผม ฮ่าฮ่าบวก และสุดท้ายท้ายสุดก็คือเสียงพากย์นะครับผม ใช่ สี่เดือน ลืมเสียงพากย์แล้ว โอ้ยไอชิวไอ้นรกเอ้ย โอเค ไอชิวพูดมากพอแล้วนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปฟังกันเลย เตรียมขนมยัง เตรียมหรือยังเนี่ย แกะซองยัง ไปฟังกันเลย ความเดิมตอนที่แล้วของ Life is Strange The Comic พรสวรรค์อันเป็นปริศนา พร้อมกับพลังวิเศษในการย้อนเวลา นักเรียนถ่ายรูป แม็กซ์ คอฟิลด์ ไม่เคยคาดรู้มาเสียก่อนว่า ความแปลกในชีวิตอันน้อยนิด ชั่วคราว หรือพลังวิเศษในการย้อนเวลาของเธอนั้น จะนำพาตัวเธอไปยังจุดศูนย์กลาง แห่งความมืด ความลึกลับดำมืดในอ่าวอาร์เคเดีย ผลพลอยจากการตัดสินใจช่วยเพื่อนเก่าที่สุดของเธออย่างโคอี้ไพรซ์ จากเหตุที่อาจจะกลายเป็นการฆาตกรรม หรือโศกนาฏกรรม และจบจนการหาความยุติธรรมแก่เรเชล อาร์เบอร์ พลังของแม็กซ์ก่อเหตุพายุเฮอริเคน ซึ่งเป็นผลให้ทั้งอ่าวอาร์เคเดเบพังพินาศ เป็นผลพลอยมาจากการตัดสินใจของแม็กซ์ที่สละทั้งเมือง แทนที่จะสละเพื่อนของเธออย่างโคอี้ไปอีกครั้ง หลังจากนั้นแม็กซ์และโคลอี้ย้ายไปที่ซีแอตเทิลแต่หนึ่งปีต่อมาดูเหมือนพลังจะกลับมาทำร้ายเจ้าของพลังของมัน เพื่อที่จะให้พลังของเธอได้อยู่ในสภาพเสถียร และกาลเวลาในความเป็นจริงนี้ด้วย แม็กซ์ได้ข้ามไปยังอีกช่วงเวลาหรือโลกคู่ขนานที่ซึ่งเรเชลนั้นยังมีชีวิตอยู่แม้สองปีจะผ่านไปแม็กซ์ก็ไม่เคยลืม ในที่ที่เธอจากมา และขณะนี้ตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือจากคริสเตียนหนุ่มผู้มีพลังวิเศษในการข้ามโลกคู่ขนานอย่างทันตาเห็นเธอก็พร้อมที่จะใช้พลังทุกอย่างที่เธอมี เพื่อหนทางกลับบ้านของเธอ ช่วงเวลาไทม์ไลน์ของ Life is Strange The Comic สองปีหลังจากที่แม็กซ์ถูกบีบบังคับให้ออกจากช่วงเวลาไทม์ไลน์ของเธอนั้นและโคอี้ของเธอด้วยแม็กซ์ก็คิดว่าเธอพร้อมที่จะกลับบ้านของเธอแล้วแต่พอได้รวบรวมพลังของเธอกับคริสเตียนมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะพาเธอกลับบ้าน ขณะที่คริสเตียนติดอยู่ในช่วงเวลาไทม์ไลน์หลักแม็กซ์ก็ติดอยู่ในอีกโลกความเป็นจริงใหม่ของเธอไปเสียแล้วนับตั้งแต่ความพยายามแรกที่จะข้ามผ่านห่วงแห่งกาลเวลาล้มเหลวไปแม็กซ์และโคอี้แต่ละไทม์ไลน์นั้นจึงเริ่มสังเกตได้แล้วว่า สิ่งผิดแปลกในเหตุการณ์เหล่านี้สิ่งที่บดบังเธอทั้งสองนั้นช่างบางตายิ่งนักและเห็นได้ง่ายโดยด้วยเธอทั้งสองทันทีขณะนั้นคริสเตียนก็ได้ลองพยายามอย่างหนักที่จะฟื้นคืนพลังของเขาเองแม็กซ์ก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจอันมากขึ้นตามวันเวลาที่ผ่านไปและชีวิตก็ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่รีรอใครเมื่อเรเชลได้รับบทงานแสดงในเรื่องของแฮมเล็ตตัวเรเชลแม็กซ์แล้วก็โคอี้ก็เลยได้มุ่งหน้าเดินทางออกทริปข้ามประเทศไปยังงานแสดงแรกของเรเชลเส้นทางของพวกเขาก็ได้ตรงขนานกันเช่นกันกับเพื่อนวงดนตรีเดอะไฮซีในช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่แม็กซ์จากมาโคอี้ของเธอและคริสเตียนนั้นได้เตรียมตัวเดินทางตามเส้นทางดังเป็นการเดินทางที่สะท้อนต่อกันดังกระจก จากงานแสดงที่ผ่านสำเร็จไปด้วยดีแก๊งทีม The High Seas ก็ได้มุ่งหน้าไปยังงานแสดงต่อไปอีกแต่แม็กซ์โคลอี้แล้วก็เรเชลก็ต่างต้องมาเผชิญกับสภาพอากาศที่เพพัดไปด้วยสายฝนอย่างสาหัสสากรรจ์จนทำให้ต้นไม้เพล้มใส่เส้นทางทางถนนนอนลากไปยังเส้นทางเดียวกันของรถตู้ทัวร์ทีม The High Seas ที่กำลังขับผ่านส่งผลให้พลิกคว่ำจากการพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะเพื่อไม่อยากจะเห็นสิ่งแย่ๆในสายตาแม็กซ์เร่งใช้พลังของเธอเพื่อแก้ไขเหตุการณ์ชนแต่ทันทีที่เวลานั้นกำลังถอยหลังคริสเตียนก็ปรากฏอยู่ในซากของรถตู้ เขาตะโกนบอกแม็กซ์ว่าหยุดแต่นั่นก็สายเกินไปและที่แย่กว่านั้นก็คือเมื่อโคอี้ได้มาเจอกับแม็กซ์ เธอก็ได้โกรธในตัวของแม็กซ์ที่ไม่รู้จักอย่างคิดบ้าง คริสเตียนถูกบีบบังคับให้กลับมายังช่วงเวลาไทม์ไลน์อันปกติของแม็กซ์แต่เขาก็ได้สูญเสียความสามารถในการควบคุมพลังของเขาด้วยเขาตะโกนออกไปให้แก๊งทีม The High C รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์ชนของพวกเขาเองในอีกไม่ช้าแต่ถึงเขาจะตะโกนออกไปทุกคนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยินเขาทั้งที่ตอนนั้นก็ดูเหมือนจะหมดหนทางไปแล้วแต่รถตู้ก็หยุดทันเวลาพอดีแล้วตอนนี้ทุกท่านนั้นก็กำลังรับชมแล้วก็รับฟัง Life is Strange The Comic ไปฟังกันเลย ตอนฉันเป็นเด็กฉันได้ข้ามถนนนะก็เกือบแล้วแหละเสียงเฉี่ยวของรถที่แข็งทื่อเสียงบีบแตรเสียงตะโกนจากแม่ของฉันฉันคิดว่านั่นคือความตายที่เพียงใกล้เอื้อมมือของฉันช่วงเวลาชีวิตอันยิ่งใหญ่ของเด็กสิบขวบคนหนึ่งแต่ในตอนนั้นฉันก็รู้ได้ด้วยสัญชาตญาณเลยว่าที่ใดสักแห่งหนฉันคงไม่โชคดีแบบนี้เป็นแน่ๆนะฉันสัมผัสได้ถึงความตกใจกลัวความหนาวเหน็บหนทางที่อยู่เบื้องล่างของฉันน่ะมันปกติที่จะจินตนาการจนเห็นภาพในสิ่งที่อาจจะเป็นนะซีเบลลูกรักแต่ก็จงยินดีว่าเวลานั้นมันยังไม่มาถึงลูกในวันนี้มันก็แค่จินตนาการของลูกเท่านั้นเองนะฉันมีฝันร้ายเป็นสัปดาห์เลยทั้งชีวิตของฉันนี้ฉันก็เชื่อแม่ของฉันมาเสมอนะฉันไม่ได้แตกต่างไปจากใครก็แค่คิดมากไปเท่านั้นเองลูกแม่เป็นนักฝันนะและแม่ก็ขอให้ลูกเป็นแบบนั้นต่อไปดูสิดูกาน้ำชามันก็ปกติดีนี่ลูกฉันรู้จนสัมผัสได้ถึงความเป็นไปได้หลายอย่างนะฉันสามารถสัมผัสได้ถึงพลังที่สะท้อนกลับแห่งกายภาพในตัวของพวกมันฉันสามารถไปเจอกับพวกมันในฝันก็ยังได้แต่ฉันในตอนนั้นก็คิดว่าใครๆก็คงเป็นแบบฉันแหละนะแล้วเธอแล้วก็แม็กซ์เข้ามาในชีวิตของฉันโคลอี้แล้วบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปทันใดนั้นมันก็ไม่ใช่จินตนาการสำหรับฉันเพียงคนเดียวแล้วฉันเห็นเธอแล้วก็แม็กซ์อาศัยอยู่ในความเป็นไปได้ที่แตกต่างกันบางครั้งฉันก็เกือบจะเชื่อทั้งหมดแหละนะแต่ทุกอย่างมันก็ดูบ้าๆบอๆใช่ไหมล่ะเหมือนกับฉันกำลังเขียนนิยายเพ้อๆปลอมๆของเพื่อนฉันเรื่องราวข้ามโลกคู่ขนานเกี่ยวกับผู้คนที่เคยเผชิญกับสิ่งเดียวกันกับฉันที่เหมือนกับฉัน หนทางหลุดพ้นที่แสนจะโชคดีไปเลยนะ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่คอยย้ำเตือน เธอบอกว่าแม็กซ์เลิกทำอะไรพวกนี้ไปแล้ว และฉันก็รู้ ฉันรู้ว่าเธอโกหก เพราะว่าฉันไม่สามารถสัมผัสได้ถึงแม็กซ์อีกแล้ว ณ ที่แห่งนี้ ฉันเคยเป็นความเป็นไปได้เดียวนะ นี่ก็ฟังดูบ้าแหละ ถ้าฉันได้พูดมันออกมาชัดเจนขนาดนี้น่ะ แต่ก็ไม่บ้าหรอกนะ แล้วอยู่ดีๆไอ้หมอนี่ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ มาจากไหนก็ไม่รู้จริงๆเลย แล้วในความฝันมันก็เริ่มถลำลึกขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วก็ดูเหมือนจริง แล้วฉันก็สามารถ ฉัน ฉันเริ่มที่จะสัมผัสได้นะ ถึงความเป็นไปได้อื่นอีกนะ แล้วแม็กซ์ก็อยู่ทุกที่เลย ทุกวันนี้ฉันก็พยายามแซงพยายามเชื่อนะ ว่าฉันแค่คิดถึงเพื่อนของฉันก็เท่านั้นเอง แต่ต่อมาฉันก็เห็นผู้หญิงอีกคนนึง ผู้หญิงที่ฉันอาจจะเคยได้ยินนะ แต่ฉันไม่เคยเจอเธอมาก่อน อาจจะไม่เคยเจอมาเลยในชีวิตนี้เลยแหละ แต่เธอทั้งคู่ เธอทั้งคู่รู้จักเธอคนนั้น หรือรู้จักเธอมาก่อนนะ งั้นบอกฉันที ทำไมฉันถึงมองเห็นเรเชลอาร์เมอร์ แล้วทำไมเธอถึงยังมีชีวิตอยู่ แล้วทันใดก็ถลำลึกลงสู่โลกใบ ถิ่นใดไม่ถูกเผชิญผ่าน จากแหล่งใดผู้ถิ่นเกิด ไม่มีผู้ใดได้ก้าวเดิน อ่า ได้เจอสักทีนะ กว่าจะเจอเนี่ย เออ นี่ไงแผนที่ ฉันแน่ใจแน่ใจได้เลยนะว่าพวกเราก็คงไม่หลงทางตาบอดอีกแล้ว ก็โทษทีนะถ้าฉันเอาแต่หยิบยกพูดเรื่องดราม่าปวดหัวปวดประสาทขึ้นมาในงานพวกนี้นะ โอ้ พวกเราก็เจอมาเยอะอยู่ก็มั้งนะ เออ เออ ฉันแน่ใจได้เลยนะว่าแฮมเล็ตเขาอ้างอิงพาดพิงถึงความตายในเรื่องนั้นทั้งหมดกับบทกวีขานหนึ่งเดียว ไม่ใช่ให้พูดถึงเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ออกมาเดินทางตามเส้นทางปลายฝัน ถึงแม้ว่ามันจะอ้างอิงพาดพิงถึงความเป็นได้กับการออกเดินทางของเหล่าเรา เขาพูดผู้นั้นมีประเด็นนะ เออ คือฉันเอาจริงๆก็ เออ จะว่าไงก็ว่ามาเถอะเว้ย ฉันอยู่ในงานแสดงพวกนั้นเว้ย อย่างกับฉันไม่รู้นะว่าบทกวีขานมันพูดพาดพิงถึงอะไร โว้จี้จุดงั้นเหรอเลเชล อ้าย โทษที ฉันไม่อยากให้ทริปรอบนี้มันเป็นไปอย่างนั้นนะ แต่ฉันก็รอไม่ไหวที่จะได้เริ่มแสดงแล้วแหละ ฉันคิดว่ามันไม่ได้รู้สึกเหมือนจริงเลยตอนนี้ คือเธอก็รู้ใช่ไหม เออ ความจริงก็แค่สิ่งที่สร้างขึ้นมานะ ใช่ไหมแม็กซ์ คือเธอก็รู้ใช่ไหม ฉันหมายความว่า แม็กซ์โอ้ อะไรนะโทษที ฉันก็แค่ เออสถานที่นี้มัน แม่น้ำนะที่แห่งนี้ คือพวกมัน คือแบบว่าแบบว่าอะไรพวกมันดูเหมือนประตูข้ามเวลานะ ที่ฉันเห็นในห่วงข้ามกาลเวลาน่ะหรือบางทีพวกมันก็แค่ส่วนของธรรมชาติอันแสนน่าทึ่งก็เพราะว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดของฉัน ทั้งหมดของฉันที่ฉันรู้ดี ฉันรู้ดี โอ้พระเชี่ย ที่แห่งนี้มันน่าทึ่งสุดยอด นี่เธอรู้อะไรไหมมันมีค้างคาวจริงๆอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้มันก็เลยถูกเรียกว่าค้างคาวถ้ำพวกเราอยู่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะนี่มันประเทศค้างคาวแลนด์แล้วค้างคาวมันพูดอย่างนั้นเหรอ ไม่นั่นก็คือประเด็นขานยามกวีของแม็กซ์นี่เธอรู้อะไรไหมหัวเราะย่ำยีมาที่ฉันก็ไม่ได้ทำให้เธอได้ค่าคอมมิชชั่นหรอกนะฉันคิดว่าฉันก็จะรับเอาแต่ไอสิ่งที่เธอกำลังทำกันอยู่เนี่ยแหละจดจ้องหวานช้อยปานน้ำผึ้ง ของเธอทั้งสองเนี่ย ตาส่วนของพวกมันมันทำให้ฉันนึกถึงนะว่าพวกเรานั้นไม่สำคัญแล้วก็น้อยนิดคุณค่าขนาดไหนเนี่ยเอ้ยไม่ดูตัวเองบ้างเลยสำหรับฉันฉันคิดว่ามันทำให้ฉันนึกถึงความกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็อายุขานของจักรวาลอันกว้างใหญ่นะแล้วพวกเราก็มาอยู่กันตรงนี้ได้พวกเรามาอยู่ในตอนตอนตอนนี้เลยแล้วตรงนี้ด้วยน่ะ นั่นแหละทำให้เราน่ะแม่งโคตรสำคัญไปเลยแล้วว่ามันทำให้พวกเราโชคดีนะสิ ไม่สำคัญนะว่ามันมีที่อื่นใครไอ้โทษทีนะแม็กซ์ใช่เธอแม่งถูกฉันน่าจะพิจารณาคิดถึงความรู้สึกของใครทุกคนคนอื่นๆความเป็นจริงที่อาจจะเป็นไปได้อีกนะก่อนที่ฉันจะพูดอะไรออกไปพอได้แล้วโอ้พระเจ้าฉันคิดว่าพวกเธอทั้งสองนี่จบกันตั้งแต่ในเอลปาโซแล้วนะเนี่ยแม็กซ์ฉันรู้ดีนะว่าเธอรู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องของคริสเตียนแล้วก็กับสิ่งล้านๆอย่างที่เธอทำลงไปแต่ได้โปรดเถอะนะเลิกพากความสุขของคนอื่นไปได้แล้วแล้วเธอก็ได้โคลอี้ฉันรักเธอนะแต่เธอน่ะแม่งไม่รู้จักโตสักทีเลยเป็นเด็กปัญญาอ่อนอยู่ได้ตั้งแต่ที่ไม่มีเหตุหาอะไรเกิดขึ้นแล้วแหละพวกเธอเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิทกันในไม่เร็วไม่ช้าเดี๋ยวพวกเธอก็ได้กล่าวคำลาแล้วพวกเราก็มีเวลาเป็นชั่วโมงข้างล่างนี้โตได้แล้วเว้ย ฉันว่าแล้วแหละ ฉันรู้มาก่อนแล้วว่ามันจะต้องมีอะไรบ้าๆแปลกๆเกิดขึ้นแน่นอน อย่างกับว่าฉันรู้สึกถึงเหตุอุบัตินั้นได้นะว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน สักที่ใดสักแห่งหนหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วทันใดนั้น มันไม่เกิดขึ้นงั้นหรอ นั่นก็คงเป็นซูเปอร์แม็กซ์ของเราแน่นอน เธอก็คงแก้ไขมันได้แล้วแหละนะ เก็บพวกเราในเวอร์ชั่นอันปกติเอาไว้ แล้วเธอก็ อืม นั่นแหละคือสิ่งที่เธอทำนะ แล้วก็เหมือนกับที่นายน่ะ เก็บพวกเราในเวอร์ชั่นปกติไว้ โอ้ใช่ ฉันเข้าใจแล้ว ในสิ่งที่เธอพยายามทำ เธอก็แค่พยายามย้อนเวลากลับไปในช่วงเหตุนั้น เหตุชน แล้วตอนนั้นฉันก็โดดเข้าไปพอดีเอ้ยการคำนวณหัวกะโหล การคำนวณเวลาหัวกะโหลอะไรของฉันเนี่ย เออแล้วฉันก็ไปติดอยู่ในนั้น ระหว่าง เออ ฉันคิดว่านั่นคือสิ่งที่ฉันทำนะ ตอนที่ฉันจำแลงกายไป แต่มันก็ปกติเลยฉันก็ควบคุมมันได้ทั้งหมดนะ
แต่ฉันก็ยังเห็นนายนะ คือมันก็เหมือนกับว่าฉันเห็นแรงกระแทกตรงถนนนะ คือความเป็นไปได้
โอ้ใช่ แล้วฉันก็สามารถคือแบบว่าฉันสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะ แต่ฉันก็ไม่สามารถเห็นได้ในที่ที่ฉันไป แล้วแม็กซ์ เธอสามารถย้อนคืนความเสียหายที่เกิดขึ้น หรือบางทีเธอก็สร้างถนนเส้นใหม่ได้เลย
ใช่ คือเธอเจ๋งสุดๆไปเลย
อืม พวกเรานี่ก็ดูเหมือนจะเป็นทีมที่ชิบหายวายวอดได้ตลอดเลยนะอ๋อเอ้ยเวยเนยฉันคิดถึงแม็กซ์จัง
อ่าแล้วนี่สินะ คุณไพรซ์
ฮะ อะไรนะ
คริสเตียน ทุกครั้งฉันรู้สึกว่านายนี่จะผิดพลาดตลอดเลยนะ ตอนที่นายข้ามเวลาไปน่ะ แล้วคือมันยังไงนะ
เออ คือ ฉันทุกครั้งที่ฉันพยายามข้ามเวลาไปนะ มัน เออ ที่ฉันผิดพลาดไป ฉันคิดว่าฉันต้องการแหล่งพลังงานนะ คือเท่าที่ฉันอยากจะบอกก็คือแม็กซ์นั่นแหละ ฉันต้องการแม็กซ์เพื่อที่ฉันจะมาถึงตรงนี้ได้ แล้วฉันก็
ก็อาจจะใช่ใช่ไหม บางที แล้วก็บางทีมันก็ช่วยให้ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันหรือเปล่านะ เออใครจะไปรู้ล่ะ แต่นายใช้สิ่งไหน นายใช้อะไรนะ ในการนำทางของนายน่ะ
อืม ฉันพยายามนึกถึงภาพของแม็กซ์นะ พยายามแล้วก็ คืออย่างนี้นะ ฉันพยายามเพ่งหาเธอนะ
แต่นายโดดข้ามมาอยู่ตรงนี้ แม็กซ์ไม่อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วนาย ตอนแรกนายคิดจะไปที่ไหนนะ
โคอี้ฉันปรากฏต่อหน้าของเธอ
อย่างกับดวงประทีปแห่งประภาคาร
เอ้ยนี่ฉันต้องบ้าอย่างแน่นอน ทุกครั้งฉันพยายามโดดไปหาแม็กซ์ แต่ เออแน่นอนเหรอเว้ย เออ ฉันรู้สึกโคตรเหลือเชื่อไปเลยว่ะ แต่มันหมายความว่าพวกเราจะพาแม็กซ์กลับบ้านมาตอนนี้ได้ไหม ฉันไม่คิดว่าเธออยากจะโดดข้ามมาอย่างที่เธอเคยนะ คือโดยที่ไม่มี เออ ฉันไม่รู้
โอ้ มีอะไรเหรอพิกซี่ เออ คือพวกเขาเคยอยู่ตรงนี้ พวกเขาเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน แต่พวกเขาถกเถียงกัน
โอเค พอแล้วสำหรับความบ้าระหวั่นในวันนี้ เอ้ยสำหรับตอนนี้ด้วยเลยแหละ เออ ฉันต้องขยับก้นแล้วเว้ย ต้นไม้เคลียร์ออกแล้วเรียบร้อยแล้วนะ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า
ฉันไม่เคยคุ้นชินกับอะไรทั้งนั้น แต่การเมินเฉยน่ะหรอ บางทีการที่ฉันยิ่งถลำลึกเข้าไป มันก็ยิ่งล้ำลึกนะ แต่มันก็ ฉันรู้นะว่าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนในวันพรุ่งนี้
นี่นายแน่ใจเหรอว่านายจะไม่มาด้วยนะ เออ ขอบใจ แต่ไม่ดีกว่า คือฉันมีใครบางคนที่ฉันต้องพบนะ ขณะที่ฉันอยู่ตรงนี้ งานในออสตินมันก็คงจะน่าทึ่งแน่นอนนะ แล้วนายก็มีเคสผ่าตัดรออยู่ด้วย บางทีฉันอาจจะไปเจอนายในลุยเซียนานะ เออ ฉันก็หวังอย่างนั้นนะ เจ้าหมอนี่คุ้นเคยเส้นทางมากกว่านายแล้วนะคริสเตียน เออ คือฉันก็เหมือนกันนะ ฮ่าฮ่า
ถ้ามัน work บอกเธอที บอกเธอ ฉันรู้ อย่าทำมันพังล่ะ โอเคไหม นายทำได้แน่เฮอร์มิส
เฮอร์มิสอย่างนั้นเหรอ
ผู้ส่งสารยังไงล่ะ เหมือนกับว่าฉันน่าจะเป็นพวกนักพยากรณ์ แล้วนายก็เป็นเฮอร์มิส
โอ้ ยินดีต้อนรับสู่นิยายสุดแสนตะการฝัน ข้ามโลกคู่ขนานของพิกซี่
เดาไว้ก็คงจะต้องหัวปื้มแน่นอนถ้าก้นนายไม่อยู่ในที่นั่ง เหมือนกับว่าในอีกไม่กี่นาทีนี้ เอายังไงก็เถอะนะ เจอกันนะจ๊ะ ที
เฮอร์มิส ฮะ สำหรับตอนนี้ล่ะก็ สมมุติว่าวันหนึ่งฉันได้กล่าวคำพูดดีๆแก่ทุกคน แต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดลมๆแล้งๆ พวกเราก็ต่างเหมือนกับสัตว์ที่กำลังพยายามอพยพนะ เพื่อที่ที่ดีกว่า หรือที่ที่ถาวรที่สุด เท่าที่ไปได้ไกล ชีวิตนี้ มันก็แปลกนะ แล้วตอนนี้ชีวิตที่มันแสนแปลกแปลกใน Life is Strange ก็จบไปในตอนที่หนึ่งทับสองเจอกันตอนต่อไปในตอนที่สองทับสองนะจ๊ะได้จ้ะโอเคก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมถ้าชอบก็ได้โปรดกด sub กดไลค์ กดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมหรือถ้า most of all ดีที่สุดนะครับผมได้โปรดกดแชร์นะคนจะได้รู้จักเยอะๆผมสิได้มีกำลังใจทำบ้านมันดอกไม้นะครับผมใช่แล้ว มันจะต้องมีคนเม้นว่าผมแน่นอนว่าเมื่อไรจะทำมันออกมาวันที่เจ็ดนะพี่นะ Amazon ขายแล้วนะพี่นะอย่าลืมไปซื้อแล้วก็มาเล่าด้วยนะครับผมมันอยู่ในสต็อกคาคอมเมนต์ไม่ต้องสแปมมาบ่อยปะนั่นก็ได้นะครับผมผมทำแน่นอนก็รู้อยู่ว่าผมเรียนออนไลน์ท่านเรียนหรือเปล่านะขออภัยนะที่ผมพลาดพิงนะแต่ผมเรียนออนไลน์คือแบบ เออพอวิชาหนึ่งปุ๊บมา mapping มาปุ๊บวิชาหนึ่งโจทย์อีกว้าวเขียนกล้ามขึ้นแข็งแรงเคยเห็นโปปะกล้ามหนึ่งแบบใหญ่ พร่าแล้วอีกด้านหนึ่งปุ๊บ
อ่าอ่อนคอแล้ว
โอ้ยพูดอะไรของผมนะครับผมใช่ แล้วก็บางวิชาผมก็เรียนรู้เรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะครับผมส่วนใหญ่ก็รู้เรื่องเฉพาะวิชาที่ตัวเองมีพื้นฐานนั่นแหละส่วนใหญ่ผมก็เน้นแต่วิชาเออ มันไม่มีคอมนะแต่พอมีวิชาตัดต่อนะผมแม่งโคตรมันเลยนะครับผมโอ้ยผมก็เลยทำวิชาการขายขายของในแบบ อ่าผมขาย comic นั่นแหละอ่ารู้ไม่รู้ว่าจะได้ค่าเออเขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นหรือเปล่า <laughs> คงไม่ได้นะครับจะได้ส้นตีนมาโอ้ยขออภัยนะครับผมที่คำหยาบนะครับผมโอเค ใช่แล้วแล้วสำหรับ comic ในตอนนี้ มันก็รู้สึกว่าเป็นเชิงที่เฉลยมากเลยนะครับผมพิกซี่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังมาตลอดตั้งแต่ อี พี แรก issue แรกเลยนะครับผมคือแบบผมไม่รู้เลยนะคือแบบตอนแรกนางคิดว่านางน่ะเป็นหญิงสาวที่มี พลังนั่นแหละแต่ก็คิดว่าคนอื่นน่ะก็คงมีพลังแบบนางนั่นแหละคือแบบ แม่สอนบอกว่าลูกนั่นแหละ ไม่ได้แตกต่างไปจากใครเลยนะแล้วพิกซี่ก็เชื่อตามนั้นนะครับผมแต่พอได้มาเจอกับแม็กซ์กับ โคลอีนะก็รู้ว่าเออนี่ฉันมันแปลกเนี่ยว่าข้ามจักรวาลได้ นี่มันไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย แล้วก็เห็นว่าช่วงนี้ข่าวก็บอกว่า comic จะจบแล้วจะจบแล้วใน issue ที่ยี่สิบ ยี่สิบหรือ อี พี ยี่สิบก็จะจบแล้ว Coming Home เนี่ยแหละจะจบแล้วก็จะไม่มีเขียนต่อแล้วเออผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะยังยังไม่แน่ใจแล้วแต่คนเขียนเขาจะ confirm นะมันเป็นแค่ข่าวลือนะครับผมอย่าเพิ่งเชื่อให้มากนะครับผมก็ กองให้มันดีๆก่อนนะ ซึ่งผมก็ไม่อยากจะ
พูดมากเท่าไหร่เรื่องเกี่ยวกับว่ามันจะจบตอนไหนหรือไม่จบตอนไหนนะครับผมเพราะว่าไม่อยากเสียใจผมก็เสียใจด้วยนะเพราะว่าผมจะไม่มีอะไรให้อ่านแล้วอย่าง comic Life is Strange นะครับผมแต่ผมว่ามันต้องมีนะอ้าวพูดมาอีกแล้วเพราะว่า Two Colors ไง มันอาจจะเป็นเรื่องราว Prequel Sequel Canon อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ก็ อาจจะเป็นไปได้นะผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าคุณนายเอมม่าต้องเขียนแน่นอนนะครับผมพลาดไปไม่ได้นะแล้วก็ใน issue นี้ก็มีของ Two Colors อยู่นะครับผมไม่ spoil นะก็บอกแค่ว่ามีเฉยๆนะครับผมก็อืม อี พี ต่อไปก็แจกฟรี Free Comic Day นะครับผมก็อืมของฟรี แล้วก็ใช่ตอนท้ายๆมาได้ยินเสียงฝนไหมปอแปะปอแปะใช่ฝนตกแล้วตอนนี้แดดออกแล้ว ผมนั่งตัดคลิปตั้งแต่แปดโมงตอนนี้บ่ายสองห้าสิบหกนาทีแล้วคลิปก็คงลงค่ำๆคงได้เจอกันค่ำๆแน่นอนนะครับผมก็ ใช่แล้ว อ่ะการพูดจบไปแล้วเจอกันตอนต่อไปในคลิปต่อไปของผมนะครับผมก็จะทำพรุ่งนี้นะใน อี พี ต่อไปก็จะลงประมาณวันจันทร์ไม่ก็วันอังคารนะครับผมเพราะว่า ต้องมานั่งเออ ปั่นการบ้านในวันอาทิตย์น่ะผม ไม่ใช่เด็กขี้ดองการบ้านปั่นนะแต่การบ้านมันก็แบบ อืม สั่งแบบว่ามันมีวิชาเดียวนะนะไม่รู้จะสั่งอะไรก็นักกันหนานะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะโดนออนไลน์หรือเปล่านะเพราะว่ามหาลัยผมยังไม่ประกาศเลยนะก็รอประกาศก่อนช่วงนี้โควิดมากมายนะครับผมก็ ขอรักษาสุขภาพดีๆอยู่ที่บ้านสาธุเก้าเก้านะครับผมก็ ขอรอดพ้นไปด้วยกันด้วยดีนะครับผมหน้ากากก็ใส่ตลอดไปนะครับผม ก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้ถอดนะเพราะว่า <sighs> ดมคาร์บอนดมกลิ่นปากตัวเองเหม็นนะครับผมโอเคเจอกันคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ